จุดจบมือปืน ผู้ลอบฆ่าสนธิลิ้มทองกุล จ่าสิบตรีปัญญาศรีเหรา สิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติ สองนักฆ่า อยู่หรือตาย หายไปไหน เหตุการณ์ที่ตำรวจออกหมายจับ สิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติ สังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ช่วยราชการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI และจ่าสิบเอกปัญญาศรีเหรา สังกัดศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีในฐานะผู้ต้องหาพยายามฆ่านายสนธิลิ้มทองกุล ได้สร้างความสงสัยให้กับสังคมอย่างกว้างขวาง หลายคนตั้งคำถามว่า ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการช่วยเหลือให้ผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้หลบหนีไป ระหว่างที่คดีนี้ถูกขุดคุ้ย การให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมพนักงานสอบสวน ได้ให้ข้อมูลที่สะเทือนถึงวงการตำรวจว่าที่ผ่านมาการทำคดีไม่มีความคืบหน้า เพราะตำรวจบางนายไม่มีจิตวิญญาณของการทำหน้าที่ตำรวจ บางนายทำตัวเป็นไส้ศึก ทำให้ข้อมูลบางอย่างรั่วไหล คำพูดนี้ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยว่า การหลบหนีของสิบตำรวจโทวรวุฒิและจ่าสิบตรีปัญญา อาจมีผู้มีอิทธิพลในแวดวงตำรวจอยู่เบื้องหลัง หากย้อนกลับไปพิจารณาจากคำให้สัมภาษณ์และพฤติกรรมของจ่าสิบตรีปัญญาและสิบตำรวจโทวรวุฒิในช่วงเวลาที่หลบหนีจะพบว่า พฤติกรรมของทั้งสองไม่ธรรมดา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลในระดับสูงอย่างแน่นอน ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คดีนี้ไม่มีความคืบหน้ามาเป็นเวลานาน หลังเกิดข้อสงสัยว่าใครเป็นผู้ช่วยพาสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติหลบหนี พลตำรวจตรีอดิเทพปัญจมานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้รับแจ้งจาก DSI ว่าสิบตำรวจโทวรวุฒิขาดราชการตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม และทาง DSI ไม่สามารถติดต่อได้ ซึ่งทำให้เกิดคำถามถึงการหลบหนีของสิบตำรวจโทวรวุฒิว่า ใครเป็นผู้พาเขาออกจากระบบราชการ ในระหว่างที่สิบตำรวจโทวรวุฒิหลบหนี พลตำรวจโทวุฒิลิปตพัลลภ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้ลงนามคำสั่งให้สิบตำรวจโทวรวุฒิออกจากราชการเนื่องจากกระทำผิดวินัยร้ายแรงจากการขาดราชการเกิน 15 วัน ทำให้ความเป็นเจ้าพนักงานของเขาสิ้นสุดลงทันที สิบตำรวจโทวรวุฒิเข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2545 โดยทำหน้าที่ติดต่อหาข้อมูลข่าวสารตามศูนย์ข่าวและการสืบราชการลับ จากนั้นเขาได้ขอโอนไปช่วยราชการที่ DSI เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2551 และยังคงปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานดังกล่าว หลังเกิดเหตุลอบยิงนายสนธิลิ้มทองกุลเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2552 มีหลักฐานว่าสิบตำรวจโทวรวุฒิยังคงมีบทบาทในหลายคดีสำคัญที่ DSI ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าการที่เขาขาดราชการและหลบหนีไปได้นั้นเกี่ยวข้องกับอำนาจมืดที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่ ความสงสัยเกี่ยวกับการหลบหนีของสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในวงการสืบสวน พันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัย รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ออกมาชี้แจงว่าสิบตำรวจโทวรวุฒิไม่เคยทำงานหน้าห้องรองอธิบดี แต่ยอมรับว่าเคยเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจจับกุมในกรณีที่มีการร้องขอกำลังเสริมเท่านั้น ทำให้เชื่อได้ว่าหลังจากเหตุยิงนายสนธิลิ้มทองกุลสิบตำรวจโทวรวุฒิยังคงอยู่ในกรอบการปฏิบัติหน้าที่ใน DSI โดยไม่ได้หลบหนีไปไหน วันที่ 22 กรกฎาคม 2552 DSI ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องการเบิกใช้รถยนต์ทะเบียนสเสือสฤษี1785 กรุงเทพมหานคร เนื่องจากมีหลักฐานว่าสิบตำรวจโทวรวุฒิได้เซ็นชื่อเบิกใช้รถยนต์คันดังกล่าวถึง2 ครั้ง โดยมีพันเอกสุรศักดิ์ ณ ลำปาง ผู้อำนวยการสำนักคดีเทคโนโลยีและการตรวจสอบ เป็นผู้ลงนามอนุมัติแทนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอธิบดี DSI ซึ่งถือว่าผิดระเบียบ เพราะปกติแล้วการเบิกใช้รถยนต์ต้องผ่านการอนุมัติจากอธิบดีหรือรองอธิบดีที่ดูแลสำนักคดีต่างๆ จากการสืบสวนพบว่าพันเอกสุรศักดิ์ได้ลงนามอนุมัติให้สิบตำรวจโทวรวุฒิเบิกใช้รถยนต์ดังกล่าว โดยอ้างว่ามีภารกิจต่อเนื่อง และจะส่งเอกสารยืนยันทุก 15 วัน ว่ารถยนต์ยังใช้งานอยู่ แต่เมื่อพิจารณาการใช้งานของรถยนต์คันนี้พบว่าไม่ได้ถูกใช้ในวันที่เกิดเหตุลอบสังหารนายสนธิ แต่ถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการตัดสายกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ โดยมีการปลอมตัวของสิบตำรวจโทวรวุฒิเป็นพนักงานการไฟฟ้า และใช้อุปกรณ์จากชายชื่อเปาซึ่งเป็นสายของ DSI จัดหาให้ พันเอกสุรศักดิ์ ณ ลำปาง เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักสะกดรอย ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการสำนักคดีเทคโนโลยีและการตรวจสอบ แทนพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิที่ขยับขึ้นเป็นรองอธิบดี DSI พันเอกสุรศักดิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการข่าว และมีประสบการณ์ยาวนานในหน่วยงานความมั่นคง ก่อนจะโอนย้ายมาสังกัด DSI เคยรับราชการอยู่ที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ จึงมีความสามารถในการใช้ทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงาน สำหรับประวัติของสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติ เขาเป็นที่รู้จักใน DSI เคยเป็นเด็กเดินยาเสพติดในพื้นที่คลองเตย ที่ถูกจับกุมโดยพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ สมัยยังปฏิบัติงานที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด หลังจากนั้นพันตำรวจเอกดุษฎีเห็นว่า เขามีศักยภาพที่จะเป็นสายลับให้ตำรวจได้ จึงนำสิบตำรวจโทวรวุฒิมาเป็นสาย ด้วยความชำนาญในเรื่องโทรศัพท์สิบตำรวจโทวรวุฒิได้รับการฝึกฝนในสำนักงานค่ายโทรศัพท์ ก่อนจะถูกส่งเข้ามาเป็นตำรวจ โดยเริ่มต้นจากการเป็นพลขับให้กับพลตำรวจโทเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในขณะนั้น ภายหลังเมื่อพันตำรวจเอกดุษฎีย้ายมาที่ DSI และรับตำแหน่งคุมสำนักคดีเทคโนโลยี ก็ได้ขอตัวสิบตำรวจโทวรวุฒิมาช่วยงานโดยไม่ได้ทำเป็นหลักฐานทางการ โดยให้เหตุผลว่าเป็นงานลับเฉพาะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นนายอรรถพลปาทาน เพื่อให้สะดวกต่อการสืบสวนคดียาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้ นามสกุลปาทานไม่ได้ถูกเลือกมาอย่างไร้เหตุผล เนื่องจากกลุ่มปาทานเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในจังหวัดสระบุรี และการใช้ชื่อนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การทำงานลับ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากทีมสืบสวนของฝ่ายตรงข้าม ป้องกันการถูกจับกุมหรือเปิดโปงในภายหลัง นอกจากนี้มีการทราบมาว่า หลักฐานการขอเปลี่ยนชื่อที่เสนอไปยังกรมการปกครองได้ถูกทำลายลงแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการทำลายหลักฐานโดยใช้อำนาจอธิบดี DSI ที่มีกฎหมายรองรับ จึงไม่ถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย ทำให้การสืบสวนสอบสวนเป็นไปอย่างยากลำบาก และไม่อาจคาดเดาได้ถึงความจริงเบื้องหลังของเหตุการณ์ทั้งหมด การเชื่อมโยงจ่าสิบเอกปัญญาศรีเหรา กับผู้มีอำนาจสูงสุดในวงการทหารจ่าสิบเอกปัญญา เป็นทหารผู้ใกล้ชิดพลเอกเชษฐาฐานจาโร อดีตผู้บัญชาการทหารบก โดยหลักฐานที่แสดงว่าเขาหลบหนีไปกบดาน อยู่ในโรงไม้ของพลเอกเชษฐาหลังเกิดเหตุยิงนายสนธิ คือข้อมูลที่ตำรวจได้จากการลงพื้นที่ค้นหาหลักฐานในคดี ที่บริษัทกฤษณาฟ้าสยามจำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด บริษัทนี้มีนางอรทัยฐานจาโร ลูกสะใภ้ของพลเอกเชษฐาเป็นกรรมการเพียงคนเดียว ซึ่งทำให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องของจ่าสิบเอกปัญญากับครอบครัวของพลเอกเชษฐา จากคำให้การของคนงานในโรงไม้ระบุว่า เมื่อเดือนที่ผ่านมาจ่าสิบเอกปัญญามาทำงานที่โรงไม้แห่งนี้ ซึ่งสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของนางอรทัยที่ยอมรับว่าจ่าสิบเอกปัญญาได้มาสมัครทำงานจริง และหายตัวไปในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมีการออกหมายจับพอดี เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2552 พลเอกเชษฐาได้ยอมรับว่าจ่าสิบเอกปัญญาเคยมาช่วยงานราชการในช่วงที่ตนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่เขาไม่เคยรู้ลึกถึงกิจกรรมที่จ่าสิบเอกปัญญาทำหรือสถานที่ที่เขาไปทำงาน พลเอกเชษฐายืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนอย่างแน่นอน จ่าสิบเอกปัญญาถูกขอตัวไปช่วยราชการที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตั้งแต่ปี 2547 เพื่อทำงานลับ การจะขอตัวเขามาดำเนินคดี ต้องมีการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ทำหนังสือด่วนถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบก เพื่อขอความร่วมมือในการส่งตัวจ่าสิบเอกปัญญามาดำเนินคดี แต่ทางฝ่ายทหารอ้างว่าจ่าสิบเอกปัญญาถูกส่งตัวกลับหน่วยเดิมแล้ว แต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าเขาหลบซ่อนอยู่ที่ใด ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2552 พลตำรวจตรีสุเมธเรืองสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจประจำสำนักงาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จ่าสิบเอกปัญญา ยังคงกบดานอยู่ในประเทศไทย ส่วนข่าวลือที่ว่าเขาหลบหนีไปกบดานที่เกาะกงนั้น ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะยืนยันได้ ในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าสิบตำรวจโทวรวุฒิหลบหนีอยู่ที่ไหน อาจมีการคุ้มครองหรืออาจถูกฆ่าตัดตอนเพื่อปิดปากไม่ให้ซัดทอดถึงบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ขณะที่จ่าสิบเอกปัญญามีความเป็นไปได้ว่ายังคงมีชีวิตอยู่ เนื่องจากความสัมพันธ์ในวงการทหารที่คอยช่วยเหลือกัน โดยคาดว่าเขาอาจหลบซ่อนตัวในพื้นที่จังหวัดตราด ภาคใต้ หรือเกาะกง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทหารผู้ใกล้ชิดรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของเขา ท้ายที่สุดคำถามยังคงอยู่ที่ว่า ผู้บังคับบัญชาของทั้งสองนาย จะมีส่วนเกี่ยวข้องและรับรู้เรื่องการหลบหนีหรือไม่ รวมถึงจะมีการโยงผู้บังคับบัญชาระดับสูงเข้าสู่ฐานะผู้ต้องหาชุดที่2ในอนาคตหรือไม่ สถานการณ์นี้ยังคงต้องการการตรวจสอบและเปิดเผยข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เพื่อไขปริศนาเบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ลอบสังหารนายสนธิลิ้มทองกุล จ่าสิบตรีปัญญาก็มีข่าวหน้าสื่ออีกครั้ง วันที่ 24 พฤษภาคม 2556 ได้เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของจ่าสิบตรีปัญญามือปืนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นทีมฆ่านายสนธิลิ้มทองกุล จ่าสิบตรีปัญญาเสียชีวิตลงที่จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากโรคมะเร็งโพรงจมูกซึ่งรักษามานาน ในวันนั้นร้อยตำรวจโทวิวัฒน์เหลืองวัฒนวิไล ร้อยเวรสภ.อู่ทอง ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ 201 หมู่ 5 ตำบลจระเข้ 3,000 อำเภออู่ทอง เมื่อตรวจสอบพบศพของจ่าสิบตรีปัญญาศรีเราอายุ 47 ปี นอนเสียชีวิตบนเตียงนอน โดยไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด ญาติของผู้ตายยืนยันว่าจ่าสิบตรีปัญญาเสียชีวิตจากโรคมะเร็งที่รักษามานาน และไม่ได้สงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้ จากการตรวจสอบประวัติจ่าสิบตรีปัญญาพบว่า เขาเป็นบุคคลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัวมากที่สุด โดยเป็นหนึ่งใน 75 มือปืน ที่ถูกระบุในปฏิทินหมายจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่ 1 ลำดับที่ 6 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาคดีลอบยิงนายสนธิลิ้มทองกุล คดีที่ได้รับความสนใจอย่างมากในสังคม จ่าสิบตรีปัญญา มีพื้นฐานเป็นทหารที่มีความชำนาญสูง เขาเป็นนักเรียนนายสิบรุ่นที่ 19 ในเหล่าสารวัตรทหาร ผ่านการฝึกหลักสูตรการจู่โจมจากทหารรบพิเศษ และการทำลายใต้น้ำจู่โจม อีกทั้งยังมีทักษะสูงในการใช้อาวุธปืนทุกชนิด รวมถึงการใช้วัตถุระเบิด นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ทำงานด้านการต่อต้านการก่อการร้ายสากล ทำให้เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ นอกเหนือจากทักษะทางการทหารแล้วจ่าสิบตรีปัญญายังเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรี และนายทหารระดับสูงหลายคน เช่นพลเอกชวลิตยงใจยุทธ และพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ อดีตนายกรัฐมนตรี รวมถึงพลเอกเชษฐาฐานะจาโร ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม การเสียชีวิตของจ่าสิบตรีปัญญา ถือเป็นจุดสิ้นสุด แต่บทสรุปที่เต็มไปด้วยปริศนาที่หลายฝ่ายยังคงหาคำตอบต่อไป หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ